ตอนนี้สิ่งที่อยากทำก็คืออยากพักครับ เพราะว่าจริงแล้วก็ช่วงที่มีแข่งเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็บวกกับวันนี้เราก็เดินทางนานด้วย ซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะพักผ่อน แล้วก็รอดูว่าตารางฝึกซ้อมเป็นยังไง Japan Open คาดว่าต้องไปครับ เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนเกาหลีเนี่ยอาจจะต้องถอน เพราะว่า อยู่คนละเมืองแล้วต้องเดินทางไกลครับ ก็แผนคร่าวๆสำหรับผมกับโค้ชว่ามีไปญี่ปุ่น จริงๆเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะฮะในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ก็ยอมรับว่า ในรอบชิงเนี่ยเราเป็นรองจริงๆ ส่วน จุดอ่อนของเราที่ยังต้องแก้ไขก็คือเกมบุกของเรานะครับเพราะจะเห็นได้ว่าในรอบชิงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรคู่ต่อสู้ได้เลยเนื่องด้วยคู่ต่อสู้เขาก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็สูงยาวนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะพยายามที่จะพัฒนาเกมบุกของตัวเองให้มากขึ้นครับ ครับผมก็ อยากให้น้องๆครับมีเป้าหมายก่อนนะครับว่า อนาคตเนี่ยอยากเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอดทน ผมเชื่อว่า น้องๆทุกคนนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ จริงๆมือหนึ่งโลกก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเป็นมือหนึ่งโลกนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเป้าหมายหลักของเราก็คือ เหรียญทองชิงแชมป์โลกเหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็เหรียญทองออลอิงแลนด์3รายการนี้มากกว่า จริงอยากจะบอกน้องนะ ผมเชื่อว่าคนที่มีเป้าหมายเขาก็จะ รู้ตัวเองนะฮะว่าควรที่จะต้องทำอะไร ผมเชื่อว่าน้องๆอีกหลายๆคนที่กำลังจะเล่นกีฬาเชื่อว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยครับเพราะว่า กลับมาผมเชื่อว่าก็น่าจะมีงานเยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าช่วงไหนที่เราไม่มีแข่งนะครับ ก็จะ หาเวลาสักพักหนึ่งในการที่จะพักผ่อน โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับแรงเชียร์สำหรับคนไทยนะครับ ที่ส่งมาทั้ง message ทั้งในโซเชียลนะครับผมก็เข้าไปอ่านเหมือนกันก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้ผมในโอลิมปิกเกมในครั้งแรกนี้นะครับ ผมรู้สึก ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจมากเลยครับ ที่ สามารถที่จะคว้าเหรียญแบดมินตันให้กับประเทศไทยได้ คือจริงๆโอลิมปิกเกมครั้งนี้ที่เราไปในการเรียนรู้ซะมากกว่านะครับ คือ เรายังไม่ได้มองถึงเหรียญเพราะว่าถ้าดูจากสายจริงๆเราค่อนข้างที่จะเป็นรองจากประเทศจีนนะครับ ก็นั่นแหละครับก็โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ ส่วนมากก็ จริงๆไปส่วนมากคิดแค่ว่าเราไปเรียนรู้ซะมากกว่า ใช่ครับพี่เมย์เขาก็เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าอีก4 ปีข้างหน้าพี่เมย์เขาว่าอาจจะมีเหรียญในโอลิมปิกเกม จริงๆอย่างที่บอกไปครับมี Japan Open นะฮะที่จะแข่งวันที่ 20 ในเดือนนี้นะครับ ก็ คาดว่าไปอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไงเพราะว่า เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องออกงานเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็การแข่งขันก็อาจจะผลงานก็อาจจะ drop ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับผมก็ส่วนมากเราก็ พยายามที่จะสอนกันว่า ส่วนมากน้องก็จะถามผมว่าการตีแบดเนี่ยเล่นยังไงรูปแบบเกมเล่นยังไงซะมากกว่าบางทีน้องไปแข่งเนี่ยเขาคิดไม่ออกใช่ไหมฮะเขาก็ทักมาหาเรานะฮะเราก็คอยที่จะ แนะนำแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่เราเคยเจอเนี่ยให้กับ สื่อสารให้กับน้องไป จริงๆน่ากังวลทุกประเทศครับเพราะว่าณชายเดี่ยวณปัจจุบันเนี่ยก็ ฝีมือแข็งแรงฝีมือดีทุกคนแล้วก็สภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผมเชื่อว่า4 ปีข้างหน้าก็จะเป็นอะไรที่ยากขึ้นกว่าเดิมครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าน้องจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็มาเล่นในระดับโลกได้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะไปแข่ง World Tour กับน้องเหมือนกัน ครับผมก็ น้องอยู่แถวนี้ป่ะครับ ครับผมก็ ต้องขอโทษน้องนะครับจริงๆก็รอบชิงก็พยายามเต็มที่นะครับแต่ว่า เนื่องด้วยมีความกดดันด้วยแล้วก็เขาเรียกไงมีความอยากที่เราอยากที่จะได้แชมป์ด้วยนะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับฮะว่าเขาเล่นดีจริงๆแล้วก็วันนั้นเราก็เล่นได้ไม่ดีนะครับก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่เราได้เป็น ตัวอย่างให้กับน้องๆรุ่นหลังๆนะครับก็ผมเชื่อว่า ผมก็จะพยายามทำตัวเองให้ดีครับเพื่อให้รุ่นน้องเนี่ยเดินตามได้ดีครับต้องขอบคุณบ้านทองหยอดนะทั้งอาปุกนะฮะโค้ชเป้ฮะโค้ชเป๊กพี่มุกนะครับรวมถึง โค้ชนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายๆคนในโรงเรียน badminton บ้านทองหยอดนะครับที่คอย สนับสนุนผมนะครับแล้วก็ผลักดันผมรวมถึงครอบครัวของผมด้วยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ น้องสาวผมที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดทุกๆการแข่งขันนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆแล้วผมก็จะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้ตอนนี้ยังไม่ทราบ งานต่างๆเลยครับเพราะว่าจริงๆเพิ่งกลับมาแล้วส่วนมากงานต่างๆก็จะเป็นทางผู้จัดการที่ดูว่า จะมีอะไรที่เข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากผู้จัดการก็จะเป็นคนที่ดูมากกว่า ชาบูครับปิ้งย่างครับสองอย่างครับเพราะว่าเราอยู่นู่นเราเป็น หมู่บ้านใช่ไหมครับมันเป็นโรงอาหารซึ่งมันไม่มี พวกบุฟเฟ่อะไรผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารบุฟเฟ่อยู่แล้วครับก็คาดว่ากลับมาก็คงจะชาบูไม่ก็บุฟเฟ่ก่อนครับ ผมก็ณตอนนี้ผมก็ได้เหรียญโอลิมปิกแล้วแต่ว่า ไม่ได้ทองก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าเราพยายามเต็มที่แล้วสำหรับโอลิมปิกเกมอย่างที่บอกไปว่า ผมอยากได้แชมป์โอลิมปิกแชมป์โลกแชมป์ออลอิงแลนด์นะครับแต่ว่าณตอนนี้เราได้แชมป์โลกมาแล้ว โอลิมปิกเราได้ที่2ก็จริงแต่ว่า ผมเชื่อว่าอีก4 ปีผมก็จะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณที่พี่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลา ชอบเล่นด้วยแล้วก็ชอบดูด้วยก็คือกีฬาฟุตบอลนะครับก็ อย่างที่มีข่าวกันเยอะๆครับก็ เชียร์ลิเวอร์พูลครับแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้ก็อย่ามาถล่มกันนะครับ อ๋อเห็นแล้วครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ มันเป็นทีมที่เราชื่นชอบด้วยนะครับก็ รู้สึกขอบคุณมากๆเลย
วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับฮีโร่เหรียญเงิน โอลิมปิก 2024 ในการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยวนะครับ แต่ว่า วิวเองก็บอกมาหลายอย่างมีสิ่งที่อยากฝากบอกถึงโค้ชคนแรกของเขาที่ล่วงลับไปแล้ว ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าขอบคุณที่พี่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ